สวัสดีค่ะ หุ่นโชว์หน้าร้านราคาส่งมีเก็บปลายทางนะคะ มีแขนไม้แขนเงินแขนทอง แขนพลาสติกค่ะ มีอะไหล่ตัวฐานก็จะมีสีเงินสีทองแล้วก็สีดำค่ะ แล้วก็จะมีงานสไตล์วินเทจค่ะฐานไม้ค่ะ สินค้าพร้อมส่งในไทยทุกรุ่นนะคะ งานหุ่นจะจะมีเก็บปลายทางค่ะ งานด่วนงานรีบมีบริการจัดส่ง Messenger ค่ะ ทางเรามีเรทราคาส่งนะคะ สิบ ชุดขึ้นไปค่ะ ตอนนี้จัดโปร สิบห้า ตัวส่งฟรีเฉพาะเขตกรุงเทพค่ะ ถ้าขอเลือกแบบกับทางแอดมินได้นะคะ สินค้าจะเป็นงานส่งขึ้นห้างค่ะ งานไฟเบอร์ งานสแตนเลส สินค้าพร้อมส่งในไทยทุกรุ่นค่ะ เรทราคาส่ง สิบ ชุดขึ้นไป ทักสอบถามแอดมินได้ค่ะ รับสินค้าเองได้ค่ะ งานด่วนงานรีบสั่งสินค้าล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ทางเราจะต้องเช็คสินค้าก่อนส่งค่ะ ไม้แขวนก็จะมีเรทราคายกลังนะคะ สิบ โหลขึ้นไปค่ะ จะมีราคาปลีกราคาส่งค่ะ ถ้าขอเลือกแบบกับทางแอดมินได้ค่ะ อะไหล่ตัวสีไม้แขวนก็จะมีงานอะคริลิกด้วยนะคะ มีแบบบางแล้วก็จะเป็นแบบหนาค่ะ หุ่นไฟเบอร์ก็จะมีสาม สองสีค่ะ สีดำสีขาว ถ้าขอเลือกแบบได้นะคะ หุ่นมีให้เลือกหลายรุ่นค่ะ หัวตะกร้อ หัวเงิน หัวทอง หัวผ้า หัวจุก มีครบทุกแบบค่ะ งานราวผ้าสแตนเลสก็จะมี สาม สีให้เลือกค่ะ สีเงิน สีทอง แล้วก็สีดำค่ะ ตัวถาตัวเสาปรับระดับได้นะคะ สูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ซอมอค่ะ สินค้าพร้อมส่งทุกรุ่นค่ะ